จริงๆแล้วเรายังไม่รู้จักต้นพืชไม่รู้จักพื้นดินที่แท้จริงเมื่อเราเข้ามาอยู่ที่ศูนย์นี้ปุ๊บเราก็จะได้ความรู้ที่แท้จริงแล้วก็นำกลับไปใช้
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือสดปช บ้านหนองตาจาอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับการพัฒนาต่อยอดนะคะ ให้สามารถดำเนินธุรกิจ บริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service จัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพใช้ในชุมชน สร้างความเข้มแข็ง และพึ่งพาตัวเองได้ให้แก่เกษตรกรค่ะ เกษตรมิติใหม่ของเราวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนของสดปช กันค่ะ
ศูนย์ดินปุ๋ยเนี่ยเกิดจากการกิจกรรมโดยความร่วมมือร่วมใจความเข้มแข็งของสมาชิก เขามีส่วนร่วมในกิจกรรม แล้วก็เขาเห็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากศูนย์ โดยที่เขาต้องมาเป็นสมาชิกเป็นเจ้าของของศูนย์ถึงจะพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ ดินเราต้องมีการ วิเคราะห์ดินเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่จะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ และเราก็มาทำเรื่องของปุ๋ยในการทำกิจกรรมทั้ง 3 ตัวควบคู่กันไปครับสิ่งที่สมาชิกหรือชุมชนจะได้ก็คือเรื่องของการลดต้นทุน เพราะว่าได้ซื้อปุ๋ยราคาถูก ได้ปุ๋ยที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเอาไปใส่พืชผล ผลผลิตก็จะเพิ่ม
กรมส่งเสริมการเกษตรที่สนับสนุนให้กับทางสดปช.ก็มีแม่ปุ๋ยจำนวน 120 กระสอบ มีเครื่องผสมปุ๋ย 1 ตัวพร้อมอุปกรณ์ ตรวจวิเคราะห์ดิน 10 ชุด อบรมให้ความรู้ทางวิชาการ การจัดการดินและปุ๋ยของชุมชน
อันดับแรกคือได้ความรู้จากการทำเกษตรทั้งหมด อันดับที่สองก็คือที่เราใช้ปุ๋ยถูกกับต้นพืช อันดับที่สามคือลดต้นทุนตรงที่ว่าราคาปุ๋ยที่เนี่ยเป็นแม่ปุ๋ยล้วนๆซึ่งไม่มีอะไรเจือปน
การบริหารจัดการภายในกลุ่มสดปช.สามารถจะบริหารจัดการได้ทำให้องค์กรนี้มั่นคงและก็คุ้มค่าต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างยิ่งณโอกาสนี้ครับ